ระหว่างที่รอถ่ายช้างนะครับ มีสุนัขจิ้งจอก กำลังเฝ้ามอง จากนั้นก็เดินเข้าไปในป่าครับ และเวลาผ่านไปไม่นาน มีช้างหนุ่มปรากฏตัวอยู่บริเวณชายป่า ยังดูไม่ออกนะครับว่า เป็นช้างตัวไหนกันแน่ครับ ต่างลุ้นกันว่าน่าจะเป็นพายไทเกอร์หรือไม่นะครับ แต่ยังอยู่ในระยะไกลไม่สามารถที่จะมองได้อย่างแน่ชัด ช้างหนุ่มกำลังเดินมาที่โป่งครับ บริเวณนี้คือบริเวณทุ่งกวางนะครับ มีช้างหนุ่มปรากฏตัวมากมาย นี่ครับค่อยๆเดินโผล่หน้าเข้ามาแล้วนะครับ
ช้างหนุ่มครับ ช้างหนุ่ม ช้างกำลังเป็นหนุ่มครับ
เบื้องหลังคือป่าที่ ห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยว เดินไปนะครับ เป็นป่าที่ค่อนข้างที่อันตราย มีทั้งหมี มีทั้งสุนัขจิ้งจอก มีทั้งหมาในนะครับ อยู่บริเวณหลังป่านั้น และก็มีช้างโขง ที่อาจจะทำอันตรายได้ มีงาที่ยาวไม่เท่ากันนะครับ ค่อนข้างแหลมคมและก็ น่าจะเป็นหนุ่ม อายุมากกว่า ภูผา และเมคาอย่างแน่นอนครับ ช้างหนุ่มไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนะครับ จึงพากันสอบถาม จึงทราบว่านี่คือพายเขาร่ม เขาร่มคือภูเขาที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จะต้องเดินทางเท้าเข้าไป รถยนต์ไม่สามารถเข้าไปได้ การตั้งชื่อ พายเขาร่ม ก็ตั้งชื่อตามภูมิลำเนา ที่อยู่อาศัยครับ
พลายนิรนามอีกหนึ่งตัวนะครับ
จะปรากฏพายหนุ่ม
ช้างหนุ่ม
ตัวนี้อยู่บริเวณเขาร่ม ออกมาทักทายนักท่องเที่ยวเป็นประจำนะครับ
พลายนิรนามอีกหนึ่งตัวนะครับ
ดูเล็บของพายเขาร่มครับ
ช้างหนุ่ม
มีเล็บที่ขาวโพลน อย่างชัดเจนครับ เป็นจุดเด่น ของพายเขาร่มเลยนะครับ นี่ครับมองหน้าชัดๆครับ เพิ่งเคยเห็นที่ทุ่งกวางครั้งแรกนะครับ แอดมินและก็ช่างภาพ ก็ต่างยอมรับว่า เป็นช้างหนุ่มที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ แต่ได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วยืนยันว่านี่คือพายเขาร่มครับ และทราบว่าเป็นเพื่อนกับพายโยกเยกนะครับ วันนี้มาเดินเดี่ยวอยู่ที่บริเวณทุ่งกวาง
กินโป่งไม่ได้
ดูไม่ค่อยตื่นคนเท่าไหร่นะครับ บริเวณนี้ อยู่ไกลจากนักท่องเที่ยว พอเหมาะพอควรเลยนะครับ ไม่ทำให้ช้างตื่นตระหนกแล้วก็ไม่ได้ไกลสายตา มากนักนะครับ เป็นระยะที่พอสมควร นี่ครับ หันมามองแล้วก็ ค่อยๆกินดินโป่งครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ มี ช้างหนุ่ม มากมายมาที่ทุ่งกวางนะครับ
มันไม่เท่ากันด้วย
มีช้างที่คุ้นเคยอย่างเช่นไทเกอร์เรนเจอร์ พายจ่าย่น พายตะแบกน้อย รวมทั้งรุ่นใหญ่อย่างพายดื้อนะครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับช้างหนุ่มที่มาที่นี่ครั้งแรกครับสำหรับพายเขาร่ม